สวัสดีครับ มาพบกับ YouTube HR Learning กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวข้องกับงาน HR นะฮะ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับการ วัดผลงานนะครับ หลายๆ องค์กรก็อาจจะใช้คำว่า KPI ตัวชี้วัดผลงานนะครับ บางองค์กรเนี่ยมันมีประเด็นตรงที่ว่าเขาไม่ต้องการที่จะใช้ KPI นะหรือว่าพนักงานไม่ค่อยชอบใจคำนี้ บางที่ผู้บริหารบอกว่าผมไม่ชอบเลยคำว่า KPI บางแห่งก็มีในประเด็นที่ว่าพนักงานหรือผู้จัดการของบางฝ่ายครับเขาก็โต้แย้งมาว่างานของพวกผมไม่สามารถจะชี้วัดอะไรได้หรอก นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อสุดท้ายแล้วเพื่อป้องกันที่จะ ไม่ให้มันมีตัววัดผลงานแบบตรงไปตรงมาส่วนหนึ่ง อันที่2ก็คืออาจจะไม่เข้าใจประเด็นของวิธีการวัดผลสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยมีข้ออ้างหรือมีเหตุผลประกอบเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นในวิดีโอของวันนี้นะครับสิ่งที่จะคุยกันก็คือ อย่างที่ผมพูดมานะฮะบางแห่งผู้บริหารไม่ชอบที่จะพูดถึง KPI พนักงานไม่เชื่อว่าตำแหน่งงานของตัวเองเนี่ยจะสามารถตั้ง KPI ได้ หรือแม้กระทั่งในช่วงนี้ที่เป็นช่วง work from home เนี่ยหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูผลงานพนักงานยังไงดี นี่ก็เข้าสู่ปลายปีอยู่แล้วนะครับ บางแห่งก็จะใกล้จะต้องรวบรวมข้อมูลในการประเมินผลงานละ แล้วพนักงานเองก็อยู่ช่วงนี้ก็ทำงานจากที่บ้าน ก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยจะวัดผลงานยังไง จะมองเป้าหมายหรือมองความสำเร็จของงานอย่างไร อันนี้ก็คือประเด็นที่จะคุยกันในวิดีโอนี้นะครับ ผมเอาคำพูดนะฮะของปีเตอร์ ดรักเกอร์นะครับ ซึ่งเขาเขียนว่าอะไรที่เราไม่สามารถวัดได้นะครับ เราก็ไม่สามารถบริหารจัดการมันได้ อันนี้ผมจากประสบการณ์ผมเองนะครับ ก็เชื่อว่ามันค่อนข้างจริงทีเดียว ถ้าเราไม่สามารถจะไปมองหรือว่าหาวิธีวัดผล หรือมองตัวเลขผลสำเร็จบางอย่างจากสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ไม่สามารถบริหารมันได้จริงๆนะลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ ถ้าท่านต้องการจะลดน้ำหนัก work from home ช่วงนี้นะ บางคนก็อยู่บ้านกินอย่างเดียวเลย น้ำหนักขึ้น บางคนบอกว่าต้องการจะลดน้ำหนัก ถ้าเราไม่สามารถจะวัดนะฮะค่าของน้ำหนักตัวเองได้ ว่าตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่ แล้วเราต้องการจะลดไปสักเท่าไหร่ ไม่มีตัวอะไรมาเป็นตัววัดนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะบริหารจัดการได้เลยถูกไหมฮะ ว่าเราจะต้องแต่ละวันจะต้องทำให้ได้เป้าหมายสักเท่าไหร่ เพื่อภายใน 6 เดือนข้างหน้า น้ำหนักเราจะเหลือสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นงานก็เช่นกันนะครับ ถ้าท่านไม่สามารถจะกำหนดมุมมองหรือวิธีการวัดผลของงานได้ อันนี้แน่นอนเลยนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าของงานนั้นนะครับ ท่านจะบริหารลูกน้องท่านยากมาก ถ้าวัดผลตรงนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัววิดีโออันนี้เราก็เลย พยายามที่จะหาวิธีการนะในการที่จะสร้างเกณฑ์นะฮะในการวัดผลของลูกน้อง 2คำถามที่ท่านต้องตอบนะฮะในสไลด์นี้ก็คือลองนึกภาพลูกน้องตอนนี้ก็ได้ครับ ไม่ว่าจะ work from home หรือ from ที่ไหนก็ได้นะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานของเราตอนนี้ทำงานสำเร็จแล้วหรือยัง ตอนนี้ผ่านไป 8 เดือนนะฮะในปีนี้นะครับนี่ขณะที่วิดีโออันนี้ออกมาคือเดือนสิงหาคม 2564 เนี่ย 8 เดือนที่ผ่านมาท่านนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานของเราทำงานสำเร็จไปแล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านมองออกไหมถ้ามองไม่ออกนั่นแสดงว่าเราไม่สามารถจะมองตัววัดผลลัพธ์ของงานเขาได้เลยแต่ถ้าท่านตอบว่าโอ้สบายมากตอนนี้ออกมาแล้วประมาณสัก 70-80% นั่นแปลว่าท่านสามารถบริหารผลงานของลูกน้องท่านได้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมองเห็นความสำเร็จแล้วก็ตัววัดความสำเร็จของงาน อีกอันหนึ่งถ้าท่านมีลูกน้องหลายคน ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานคนไหนผลงานดีกว่ากัน เราจะเอาอะไรเป็นตัวพิสูจน์นะฮะในกรณีที่ปลายปีเราต้องขึ้นเงินเดือนหรือให้รางวัลเนี่ยแล้วพอถึงเวลาเราต้องทำ performance review กับลูกน้องลูกน้องถามมาเราจะตอบเขาได้ยังไง ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นก็คือตอบว่าอะไรฮะปีนี้คุณผลงานดีนะไอ้คำว่าดีนะเนี่ยมันคืออะไรถูกไหมครับมันต้อง specific ต้องเจาะจงลงไปให้ได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็เลยเอา4คำถาม สำหรับบางองค์กรสำหรับบางผู้บริหารที่อาจจะไม่ชอบคำว่า KPI นะจริงๆแล้วทุกงานนะฮะในองค์กรของท่านเนี่ยสามารถกำหนดตัววัดผลงานได้หมดเลย เราจะเรียกมันว่าอะไรก็ได้ MBO KPI Goal Setting นะ OKR เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีคำถามมีชื่อเรียกต่างๆเหล่านี้เยอะแยะเลยนะฮะ4คำถามง่ายๆครับ คำถามที่1ก็คือ achieve นะฮะพนักงานที่ทำงานในตำแหน่งนี้ครับเขาต้องสร้างผลลัพธ์สำคัญอะไรให้เราบ้าง อ่าน JD ของพนักงาน1รอบนะฮะแล้วลองนึกภาพดูหรือถ้าท่านมีสิทธิ์มีเสียงมีอำนาจในการว่าจ้างพนักงานท่านลองนึกภาพก็ได้ว่าพนักงานที่ท่านกำลังจะจ้างหรือจ้างมาแล้วเนี่ย และให้เงินเดือนเขาอยู่ทุกเดือนเนี่ยครับเราให้เงินเดือนเขาเราจ้างเขามาเพื่อให้เขาส่งมอบความสำเร็จในงานด้านไหนบ้างให้เรา ถ้าท่านตอบคำถามนี้ได้สิ่งที่ท่านตอบนั่นแหละครับคือตัววัดความสำเร็จของงานของเขา ทุกงานในองค์กรนะครับถ้ามีการจ้างพนักงานและมีการจ่ายเงินเดือนผมเชื่อว่าผู้บริหารหรือหัวหน้างานทุกคนเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์อยู่แล้วนี่คือคำถามแรกง่ายๆเลย นะนึกภาพกันนะครับงานนี้ความสำเร็จต้องส่งมอบอะไรให้เราบ้าง งานนี้ล่ะนายกคนนี้ต้องส่งมอบอะไรนายขอใน3เดือนนี้ต้องส่งมอบความสำเร็จอะไรให้เราบ้าง เราสามารถกำหนดได้เลยถ้าตัว job description หรือว่า scope นะฮะขอบเขตงานของแต่ละตำแหน่งมันชัดเจน นี่คือคำถามที่1ลองถามดูนะครับลองถามทุกตำแหน่งเลยก็ได้ที่ท่านดูแลอยู่นะฮะ คำถามที่ 2 ถ้าคำถามที่ 1 ตอบไม่ได้ เราลองมาดูคำถามที่ 2 ตำแหน่งนี้จะต้องเก็บรักษาหรือรักษาสถานภาพการทำงานอะไรเอาไว้บ้าง ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า preserve นะครับ ก็คือจะต้องคอยทำอะไรบางอย่างให้มันคงที่อย่าสูงขึ้น อย่าต่ำลง มีไหม คำถามนี้จะเป็นตัวบอกว่างานที่พนักงานต้องทำเนี่ย บางงานต้องเป็นลักษณะของการรักษาสภาพเดิมของงานเอาไว้ เช่น รักษาคุณภาพแบบเดิม รักษาเรื่องของความปลอดภัยแบบเดิม อย่าให้มันมากขึ้น อย่าให้มันน้อยลง รักษาเรื่องของระดับมาตรฐานการให้บริการแบบเดิม อาจจะดีขึ้นได้ หรือว่าอย่าให้มันต่ำลงไปกว่านี้ นะฮะ นี่คือสุดๆละที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้ มีไหมฮะ ตำแหน่งงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ที่จะต้องเก็บรักษาหรือรักษาสถานภาพการทำงานบางอย่างเอาไว้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่2นะลองดูนะครับ ลองถามดูว่ามีไหมที่ต้องรักษาสภาพบางอย่าง ส่วนใหญ่คำตอบมันจะเป็นเรื่องของมาตรฐานการทำงานมากกว่า เช่น ส่งงานต้องส่งทุกเดือน เพราะฉะนั้นคุณต้องคีปให้ได้นะ เก็บสภาพนี้ไว้ให้ได้ว่าทุกเดือนวันที่ 30 ของทุกเดือนงานจะต้องมาวางบนโต๊ะผม ดังนั้นจะวนแบบนี้นี่คือผลงานของเขา ถ้าเขาทำได้ตามนี้แปลว่าผลงานปีนี้เข้ามาตรฐาน ถูกไหมฮะ อันนี้คือคำถามที่2นะครับ คำถามที่ 3 ก็คือ งานนี้เขาต้องหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาอะไรขึ้นมาบ้าง นะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสิ่งใดขึ้นมาบ้าง ภาษาอังกฤษคือ avoid งานนี้ต้อง avoid อะไร ต้องระมัดระวังในเรื่องอะไร เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา คำถามนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้บอกให้เราทราบนะครับ ว่าพนักงานตำแหน่งนี้จะต้องพยายามในการที่จะไม่ให้เกิดปัญหาอะไร จะต้องช่วยกันไม่ให้เกิดสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ เช่น ต้องระวังอย่าให้เกิดข้อร้องเรียนของลูกค้านะในช่วงนี้ ต้องระวังนะอย่าให้ระบบ IT มันล่มนะ อย่าให้อินเทอร์เน็ต อย่าให้ network มันล่มนะ เป็นต้น ทุกตำแหน่ง บางตำแหน่งอาจจะมีนะฮะที่ต้อง avoid ที่ต้องพยายามเลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้น บางตำแหน่งอาจจะตอบข้อ 1 ข้อ 2 ได้ บางตำแหน่งอาจจะข้อ 3 ไม่มีนะแต่นี่คือ 3 ข้อที่ท่านต้องลองถามตัวเองดูในแต่ละตำแหน่ง ข้อ 3 ก็คือเลี่ยงอะไรบ้าง นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่พึงระวัง แล้วก็ต้องอย่าให้มันเกิดขึ้นในการทำงานอย่างเด็ดขาด เราก็สามารถจะกำหนดอันนี้เป็นผลลัพธ์ แล้วก็ตัววัดในการทำงานในการวัดผลงานของพนักงานเราได้นะครับคำถามข้อที่ 4 eliminate ตำแหน่งนี้ หน้าที่ของเขาต้องขจัดปัญหาหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วเราไม่ต้องการ ต้องขจัดสิ่งเหล่านี้อะไรบ้างที่ต้องกำจัดออกไป เป็นคำถามที่ตอบแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นภาพนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามนะฮะในปีนี้เดือนนี้ไตรมาสนี้มันมีอะไรบ้างที่ต้อง กำจัดออกไป ต้อง eliminate ออกไป ขจัดออกไป เช่นสารพิษ น้ำเสียนะครับ หรือว่าตอนนี้โอ้โหมดแมลงหนูเต็มไปหมดเลยและในช่วง 3 เดือนนี้คุณต้องเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปให้หมด สัตว์ต่างๆ นกต่างๆที่มาเนี่ย พวกนี้ต้องมีมาตรฐานว่าต้องเอาออกไป เพราะว่าอะไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นละ เราต้องกำจัดออกไปนะครับ มีไหมในงานที่ท่านกำลังรับผิดชอบ ดูแลพนักงานเนี่ย มีงานต่างๆที่เขาต้องกำจัดขจัดบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็คือ 4 คำถามนะครับ เป็นไงครับ ถ้าท่านลองถามดูเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่คำถามใดคำถามหนึ่ง มันต้องมีมานั่นแหละ ว่านี่คือสิ่งที่งานงานนั้นหรือตำแหน่งงานนั้นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบแล้วก็สร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ 4 คำถามนี้รับรองว่ายังไงก็มีตัววัดความสำเร็จเกิดขึ้นกับตำแหน่งงานทุกตำแหน่งที่ท่านจ้างเข้ามาในองค์กรของท่านอย่างแน่นอน นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ฝากประเด็นสั้นๆไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านมีข้อสงสัยหรืออยากให้ทำวิดีโอเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องไหนนะครับ ก็เขียนเข้ามาได้นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ inbox เข้ามานะฮะ หรือว่าจะใน YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็จะได้เอามาคุยกันทำเป็นความรู้ถ่ายทอดกันในช่องทางนี้นะฮะ ให้ท่านได้ทราบเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบประเด็นไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ